เงินกีบไร้ค่า แรงงานลาวต้องหนีมาทำงานในไทย สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตามสำนักข่าวของลาวนะครับ ซึ่งได้กล่าวไว้ว่า ในปัจจุบันนะครับ อัตราแรงงานที่มีความต้องการมาทำงานในไทย ยังคงเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปัจจุบันแรงงานลาวยังคงมีความต้องการนะครับ ที่จะไปทำงานต่างประเทศ เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องในแต่ละปี โดยหลักก็คือประเทศไทย เกาหลีใต้ ญี่ปุ่น เนื่องจากตำแหน่งงานในประเทศดังกล่าวเนี่ยนะครับ มีทางเลือกมากมาย และเข้ากันได้กับความรู้ความสามารถของแรงงานลาว ค่าครองชีพค่าแรงหรือว่าเงินเดือนเนี่ยครับก็สูงขึ้น ก็พอมีเงินเก็บส่งกลับบ้านในแต่ละเดือนนะครับ และยังมีอีกข่าวหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นประเด็นในตอนนี้เลยนะครับ ในทางฝั่งลาวเลยนะครับ ซึ่งผมนำข้อมูลนะครับมาจากเพจลาวมองไทย โดยทางเพจนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่าประเทศลาว เสี่ยงล้มละลาย แม่ค้าตลาดลาวไม่รับเงินกีบแล้ว รับแต่เงินชาติอื่น เงินกีบใช้ได้แค่จ่ายค่าน้ำค่าไฟ ผ่อนมอเตอร์ไซค์ก็เป็นเงินบาท ก็เมื่อธนาคารโลกครับประกาศให้เงินกีบของลาวเนี่ยเป็นเงินขยะถาวรอันดับ 3 ของโลก และเตือนนักลงทุนนะครับให้ระวังการลงทุนในลาว เพราะว่าประเทศลาวเนี่ยนะครับไม่มีเงินทุนสำรองที่เชื่อถือได้ เพื่อรองรับความมั่นคงของระบบเศรษฐกิจของลาวเองนะครับแม้แต่สกุลเดียว ซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมานะครับ เงินกีบจะกลายเป็นขยะกระดาษที่ไร้ค่า ถูกทิ้งเกลื่อนเต็มแผ่นดินลาว คนลาวจะอพยพหนีความอดอยากเข้ามาขายแรงงานในไทย และตอนนี้นะครับธนาคารไทยเกือบทั้งหมดนะครับถอนตัวออกจากประเทศลาวไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองฟังกันครับว่าชาวลาวเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างครับต่อเศรษฐกิจของลาวในปัจจุบันนี้นะครับ
คงได้ไปทำงานอยู่ไทยแล้วทีนี้ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวในเชิงประชดนะครับว่าขอชื่นชมการทำงานที่ยอดเยี่ยมของผู้นำลาว ต่อไปครับ เขาพูดถูกทำไมคนลาวบางคนถึงไม่ชอบยอมรับความเป็นจริงของบ้านเมืองของตัวเอง ธนาคารไทยในลาวปิดหลายสาขาเพราะเห็นกระแสไม่ดีไง ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าข้อเสียที่แท้จริงคือ ผู้คนต้องการไปต่างประเทศเพื่อหาเงิน ก่อนที่จะอยู่ในประเทศของตัวเองไม่ได้ ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า เงินกีบอ่อนแอไม่มีใครอยากอยู่ลาวต่อหรอก ต่อไปครับ ต่อไปไม่มีคนลาวทำงานในประเทศลาวแล้ว ก็ให้คนจีนมาอยู่ในลาวแทนเลย ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ไปโลดยังไงถ้ามีข้าวกินควรอยู่ในประเทศของตัวเองก่อน ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่า ขายที่ดินให้จีนอาศัย ส่วนเจ้าบ้านเราหนีออกนอกประเทศเพื่อเอาตัวรอดจากวิกฤตเงินเฟ้อทำให้แรงงานในบ้านตกต่ำเป็นกลยุทธ์ของนายทุนที่จะมาลาว ซึ่งชาวลาวท่านต่อมาครับมากล่าวว่า จะมีโรงเรียนน้อยลงไม่มีคนเรียนต่อ และจะขาดแคลนแรงงานที่มีทักษะสูงในอนาคต คอมเมนต์ต่อไปครับ จริงๆแล้วเศรษฐกิจของลาวตกถึงก้นทะเลแล้ว ต่อไปครับ ไปในที่ที่มีผู้นำฉลาดนะเพื่อน ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าอยู่ลาวค่าแรงต่ำค่าครองชีพสูงเงินเฟ้อใครก็อยากไปต่างประเทศ ซึ่งท่านนี้ครับมาตอบกลับว่าพรรคเพื่อไทยบอกจะขึ้นค่าแรง600 บาทแล้วนะ ต่อไปครับไปเถอะทุกคนประเทศนี้ไม่มีอนาคต ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าค่าเงินต่างประเทศสูงใครๆก็อยากไป โดยชาวลาวท่านต่อมาครับมาคอมเมนต์ว่าเมืองลาวอนุญาตให้เฉพาะคนรวยเท่านั้นที่สามารถอยู่ในประเทศได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ คงมีแต่ประเทศไทยเท่านั้นที่เรารู้ภาษาใกล้เคียงกันเลยสามารถไปทำงานที่นั่นได้อย่างไม่ยากเย็นนัก ต่อไปครับถ้าคุณเรียนหนังสือแล้วได้งานที่ดีกว่าอยู่ลาวก็ควรไป คอมเมนต์ต่อไปครับ ดูผู้นำลาวสิขายดินแดนลาวจนราษฎรจนตายกันหมดแล้วค่าแรงแบบนี้ใครจะอยู่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับ เศรษฐกิจลาวแบบนี้ไม่เพียงพอสำหรับคนลาวในการหาเงินมาใช้ คอมเมนต์ต่อไปครับ ทุกคนต้องดิ้นรนเพื่อตัวเองและครอบครัวตลอดเวลาเพราะรัฐบาลลาวไม่เคยช่วยเรา โดยท่านต่อมาครับมากล่าวว่าไปทำงานที่ไทยขั้นต่ำก็ได้5 ล้าน ต่อไปครับพวกที่มีโอกาสไปก็รีบไปเถอะก่อนจะไปไม่ได้ คอมเมนต์ต่อไปครับราคาของแพงขึ้นทุกวันแต่ค่าแรงไม่ขึ้นเลยน่าเบื่อ คอมเมนต์ต่อไปครับแบงค์ปิดหนีหมดแล้วตอนนี้ ต่อไปครับ เมื่อไม่มีสินค้าส่งออกก็ส่งแรงงานแทนไปเลย ต่อไปครับ ไปที่ไหนก็ต้องไปแล้วล่ะเพื่อเลี้ยงดูครอบครัวเศรษฐกิจแบบนี้อยู่ลาวไปทำไมล่ะพี่น้อง ต่อไปครับ ที่ไหนมีกินมีใช้ก็ไปที่นั่นแหละ คอมเมนต์ต่อไปครับกระดูกสันหลังของชาติจะหมดไปเหลือแต่นายทุน คอมเมนต์ต่อไปครับ คนงานลาวสู้และมุ่งมั่นที่จะหาทางไปทำงานต่างประเทศให้มากที่สุดเพื่อหาเงินมาสร้างชีวิตที่ดีขึ้นไม่ต้องทำงานที่ลาว เพราะเงินเดือนไม่พอใช้ไม่พอกิน มีใครมาช่วยเราไหมเราต้องช่วยตัวเอง เงินดีๆที่ไหนก็ต้องไปที่นั่น ซึ่งท่านต่อมาครับมากล่าวว่าจนตอนนี้ยังไม่รู้วิธีแก้ไขไม่แปลกใจทำไมลาวไม่ไปไหน ต่อไปครับในประเทศ จะขาดแคลนแรงงานขนาดไหนเศรษฐกิจยังจะดำเนินต่อไปได้อย่างไร และไปที่คอมเมนต์สุดท้ายของคลิปนี้นะครับโดยชาวลาวท่านนี้มาแสดงความคิดเห็นว่า ธุรกิจในลาวจะล่มสลายหากรัฐบาลลาวไม่แก้ไขปัญหานี้ และค่าครองชีพที่สูงนี้ ครับก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับปัญหาเศรษฐกิจลาวในครั้งนี้นะครับท่านรู้สึกอย่างไรบ้างสามารถมาคอมเมนต์กันได้นะครับแล้วเจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่รับชมครับ